สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทมันผันผวนรุนแรงจนน่าตกใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า พายุเศรษฐกิจลูกนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วเราในฐานะคนธรรมดาธรรมดา หรือนักลงทุนเนี่ยจะรับมือกับมันยังไงได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ คำถามที่เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยเหมือนกันก็คือ เฮ้ยทำไมค่าเงินบาทมันถึงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงรุนแรงขนาดนี้ได้ทุกวันเลย เดี๋ยวก็แข็ง เดี๋ยวก็อ่อนจนบางทีก็ตามไม่ทันแล้ว นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ คือต้องบอกกันตรงๆก่อนเลยนะครับว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความผันผวนแบบปกติธรรมดา แต่มันเป็นปรากฏการณ์พิเศษที่มาจากปัจจัยใหญ่ ๆ ระดับโลกเลย แล้วมันก็ส่งผลกระทบมาถึงพวกเราทุกคนแบบเต็มๆครับ และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากภาพรวมความผันผวนที่มันไม่ปกติ ไปดูสาเหตุหลักๆ อย่างเรื่องเงินทุนไหลออก แล้วก็ผลกระทบจากการนำเข้า จากนั้นก็จะเจาะลึกไปที่ความเสี่ยงของนักลงทุนโดยเฉพาะเลย แล้วปิดท้ายด้วยกลยุทธ์ที่จะช่วยให้เราเอาตัวรอดจากพายุลูกนี้ไปได้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มที่สาเหตุแรกกันเลย นั่นก็คือการไหลออกของเงินทุนต่างชาติ ที่มันเป็นผลมาจากความขัดแย้งทั่วโลกนี่แหละครับ เราจะได้เห็นกันชัดๆ เลยว่า เรื่องที่ดูเหมือนจะไกลตัวพวกเรามากๆ เนี่ย มันส่งผลถึงเงินในกระเป๋าเราได้ยังไง ลองดูสถานการณ์โลกตอนนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังยืดเยื้อ ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีน หรือความไม่สงบในตะวันออกกลาง คือทุกเรื่องที่ว่ามาเนี่ยล้วนสร้างความไม่แน่นอน แล้วก็ทำให้นักลงทุนทั่วโลกเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเอาซะเลยครับ สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นภาพปฏิกิริยาลูกโซ่ที่น่าสนใจมากเลยครับ คือพอมีข่าวร้ายเกิดขึ้นปุ๊บ นักลงทุนก็จะรีบเทขายสินทรัพย์ในตลาดเกิดใหม่อย่างบ้านเรา แล้วก็หอบเงินกลับไปที่ที่เขามองว่าปลอดภัยกว่า ซึ่งก็คือสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่สุดในโลก เนื่องจากเศรษฐกิจของสหรัฐมันใหญ่แล้วก็มั่นคง ผลที่ตามมาก็คือเงินบาทเราเนี่ยถูกเทขายจนอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็ว แต่พอสถานการณ์เริ่มดูดีขึ้น เงินทุนก็ไหลกลับเข้ามาใหม่ทำให้เงินบาทกลับมาแข็งค่าอย่างรวดเร็วอีกครั้ง นี่แหละครับ คือที่มาของความผันผวนแบบสุดเหวี่ยงที่เราเห็นกันอยู่ โอเค เราเห็นปัจจัยภายนอกกันมาแล้ว ทีนี้เราลองกลับมาดูในบ้านเรากันบ้าง ว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยเองเนี่ย มันเข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์เนี้ยให้แย่ลงไปอีกได้ยังไง บอกเลยว่าเรื่องนี้ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ คือต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจบ้านเราพึ่งพาการนำเข้าเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะของสำคัญสำคัญอย่างน้ำมัน วัตถุดิบต่างๆ ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ไปจนถึงเทคโนโลยีและเครื่องจักร ซึ่งแน่นอนว่าของทั้งหมดนี้เราต้องจ่ายเป็นเงินสกุลต่างประเทศครับ และนี่คือภาพที่ฉายให้เห็นผลกระทบแบบตรงๆเลยครับ พอเงินบาทอ่อนลง เราก็ต้องใช้เงินบาทเยอะขึ้น เพื่อซื้อของเท่าเดิมจากต่างประเทศใช่ไหมครับ พวกผู้ประกอบการที่นำเข้าสินค้าเหล่านี้มาขายหรือมาผลิตต่อเนี่ย เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องผลักภาระต้นทุนที่สูงขึ้นมาให้เราๆที่เป็นผู้บริโภค โดยการปรับขึ้นราคาสินค้านั่นเอง นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเวลาเงินบาทอ่อน ราคาน้ำมัน ค่าเดินทาง หรือแม้แต่ค่าของกินของใช้ มันถึงได้แพงขึ้นตามไปด้วย ทีนี้เรามาดูในมุมของนักลงทุนกันบ้างครับ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย นอกจากจะต้องเสี่ยงกับการเลือกลงทุนผิดตัวแล้ว มันยังมีอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ครับ ที่เขาเรียกว่าความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละครับ ที่มันสามารถทำให้กำไรของเราหายวับไปกับตาได้เลย ประโยคนี้คือสรุปภาพความเจ็บปวดของนักลงทุนในช่วงนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เรานึกภาพตามนะครับ เราวิเคราะห์ตลาดมาอย่างดีเลยเรื่องหุ้นได้ถูกตัวทำกำไรได้ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันควรจะดีใจใช่ไหมครับ แต่พอกลับมาดูมูลค่าเงินลงทุนโดยรวมจริง ๆ กลับพบว่ามันลดลง เพราะอะไร เพราะค่าเงินบาทมันดันอ่อนลงไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์กลายเป็นว่ายิ่งลงทุนยิ่งขาดทุนซะงั้น ภาพนี้ยิ่งชัดเข้าไปอีกครับ แท่งสีเขียวเนี่ยคือกำไรที่เราทำได้จากการลงทุน แต่กลับถูกการขาดทุนจากค่าเงิน ซึ่งก็คือแท่งสีแดงที่มันใหญ่กว่า กลบไปจนมิดเลย สุดท้ายผลลัพธ์สุทธิจึงกลายเป็นติดลบ เหมือนกับว่าเราต้องสู้ศึกสองด้านพร้อม ๆ กันเลยครับ ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนี่แหละครับ ที่เป็นตัวการหลักเลย ที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมากพอร์ตติดลบในช่วงที่ผ่านมา คือมันไม่ใช่แค่เพราะเลือกหุ้นผิดนะ แต่เป็นเพราะพ่ายแพ้กับความผันผวนของค่าเงินนี่เอง เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจถึงตัวปัญหาและผลกระทบของมันอย่างลึกซึ้งแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะมองไปข้างหน้ากันบ้าง ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกลยุทธ์ที่ชัดเจนและเอาไปปรับใช้ได้จริง เพื่อปกป้องการลงทุนของเราท่ามกลางพายุเศรษฐกิจลูกใหญ่ลูกนี้ครับ กลยุทธ์ในการตั้งรับหลักๆ เลยจะมีอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกคือการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในสินทรัพย์หลาย ๆ แบบ เพื่อไม่ให้เจ็บหนักเกินไป ถ้าสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งราคาตก ข้อ สอง พยายามหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มันอ่อนไหวกับค่าเงินมาก ๆ อย่างเช่นหุ้นของบริษัทที่ต้องนำเข้าวัตถุดิบเยอะ ๆ เพราะต้นทุนเขาจะสูงขึ้นมาก และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้เลย ก็คือการเพิ่มสัดส่วนการถือเงินสดให้มากขึ้นครับ เพื่อลดความเสี่ยงจากการลงทุน และที่สำคัญคือเป็นการเตรียมกระสุนเอาไว้รอช้อนซื้อของดีราคาถูก เมื่อพายุลูกนี้เริ่มสงบลงครับ และเราก็คงต้องยอมรับความจริงนะครับว่าปัญหาเนี้ยมันคงจะยังไม่จบลงง่ายๆ ตราบใดที่สถานการณ์ความขัดแย้งทั่วโลกยังเป็นแบบนี้อยู่ ความผันผวนรุนแรงแบบนี้ก็อาจจะกลายเป็นความปกติใหม่หรือ new normal ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ในภาวะพายุเศรษฐกิจที่ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่แบบนี้ สินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับแต่ละคนคืออะไรกันแน่ บางทีการหาคำตอบของคำถามนี้ได้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่อนาคตทางการเงินที่มั่นคงของพวกเราทุกคนก็ได้ครับ